สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ Nobody X ประกายแสง NuTTy นะครับผม เราอยู่ใน ไอ ดี พิบัติ Nobody X กับดวลเรียลไทม์วันนี้ นะครับ เออ บอกเลยว่าแต้ม สองพันเก้าร้อย แล้วนะครับ ทีมงานเขาจัดให้ บอกเลยว่านี่ฮะ ไม่ต้องใช้คอก็ชนะ มาอีกแล้วนะครับผม ฝั่งตรงข้ามนี่มีคอปู่บอมด้วยนะ ฝั่งตรงข้ามมีคอโบลอด้วยนะ แต่ของเราครับ ไม่มีคอครับ เออ มาอีกแล้วนะ แต่นี้ผมบอกไว้ก่อนว่าวันนี้อัดก่อนอาวุธเฉพาะเข้านะครับผม แต่ว่าคิวที่มันจะลงคลิปอะมันอาจจะเป็นหลังรีวิวอาวุธเฉพาะไปแล้วนะครับผม โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะเป็นไงเชิญรับชมครับผม
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเค เดี๋ยวมาดูกันก่อนครับ แต้มตอนนี้ สองพันสิบสาม นะครับ สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็อันดับตอนนี้อยู่ที่อันดับสามเลยนะครับผม โอ้โห แล้วคุณลุงนี่มาอย่างแรง แต่แต้ม แต้มค่อนข้างที่จะพุ่งจัดๆเลยนะ วันนี้คืออัดวัน วันพฤหัสนะครับผม พฤหัสที่ห้านะครับ พฤหัสที่ห้ามิถุนา บอกเลยว่าแต้มขึ้นไวมากนะครับ ทีมงานบอกมาว่าแต้มขึ้นไวมาก หลังจากที่อัศวินเฉพาะเข้า อ่ะไอ้ไม่ใช่ อัศวินจักรกลเข้า อัศวินเฉพาะอะไรล่ะ เออ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันนะครับผมมาดูกัน ก่อนที่จะไปดูที่ยังไม่ได้ใช้คอนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ทีมงานบอกว่ามีตานี้ดีนะครับ ตานี้สีกาใช้คอเกลิวมาเจอคอโบนร้อนแล้วมีอัศวินจักรกล ไหนดูซิจะเป็นยังไง โอ้มาถึงแบน โอ้แบนแบนฟูบุกิกับแบนคอไปเลยจักรพรรดิเด็ก ส่วนใหญ่เขาจะแบนคอจักรพรรดิเด็กกันนะ เพราะว่ารู้สึกมันเสียเวลานะครับผม เลือกยุงเลือก Goketsu เลือกราชาทะเลเรื่องมาเขาแบน Goketsu ไปนะ แล้วเราได้เกลิวกันชุบมาอย่างจังหวะนี้เขาได้แบน Goketsu ไป เฮ้ยเขาแบนโบลอสว่ะ เฮ้ยเราเราใช้ Goketsu ตัวนี้เหรอ เฮ้ยเราใช้ Goketsu ตัวนี้ว่ะ เฮ้ยน่าสนใจเป็นเกลิวกันชุบแล้วก็ Goketsu SSR บวกนะ ไม่ใช่ Goketsu UR นะครับ เอาเรื่องอยู่ แล้วฝั่งตรงข้ามมีคิงด้วยนะครับ แล้วก็เมลสกัดบอกเลยนะ เมลสกัด เมลสกัดอันเนี้ย เมลสกัด UR นะครับ รับแรงกระแทกของอัศวินจักรกลได้อย่างดีเยี่ยมนะ ตัวแก้ทางนั่นเองนะครับผม แต่ว่าอันนี้เรามาดูกันเราเปิดก่อนมาจังหวะนี้เรากดคูณเลยแล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไง กดคูณ หนึ่งจุดห้า ไปก่อนนะ แล้วจังหวะนี้โอ้โหทันฟอร์มซิลเวอร์ปาดมาครับ ตรงนี้ติดโล่ไปสองตัวนะ มีกาซานายครับพุ่งไป เอาละติดโล่ไปแบบนี้ แล้วอัศวินจักรกลไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดา แล้วตีธรรมดากลับมาครับแล้วเราอัศวินจักรกลไปข้างหลังนะครับสำหรับทีมงานนะครับ ตรงนี้เสียงความหวังมาครับ ประชืดมา แล้วก็จุงตีธรรมดามา กกโบลอสก็ตีธรรมดาเช่นกันครับนี่จะเป็นฝ่ายของการตีธรรมดาครับอ๋อเรามีอีกาแล้ว Goketsu คอยรับแรงกระแทกครับคือซูเปอร์เทเลเกนิคอลตื่นดื้อมาครับตีธรรมดามาแล้วอีการะเบิดไปครับแล้วก็เปิดมาตัว turn ที่สองครับบล็อกลูกไฟกันไปครับลูกไฟไม่มีใช้นะตอนนี้คือลูกไฟไม่มีใช้นะครับแต่ของเรามีเหลือเฟืออีกาซานายครับอ่ามันเป็นปากกาเช่นนี้ครับโอ้โหแล้ว Transform Silver ครับเอาคิงไปหวันก่อนเลยครับตรงนี้โอ้โหไม่สนใจครับปาดเมลสกาดก่อนเลยนะให้เมลสกาดนี่ติดอมตะบ่อยๆนะจะได้มาอมตะจะได้หมดไวๆนะครับผมโอ้โหตรงนี้คือซูเปอร์เทคนิคอลตื่นดื้อนะฮะ เฮ้ยเอาเรื่องอันนี้เจออันดับสองด้วยเนี่ย อันนี้เจออันดับสองด้วยนะครับเออทีมงานเอาเรื่องอยู่นะแต่อยู่ฝั่งสีฟ้าแหละอยู่ฝั่งสีฟ้าซอมบี้แมนค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับผมเพราะว่าเปิดก่อนทุกตัวได้เปรียบทุกประการแน่นอนแล้วอีกาซานายไปตรงนี้ติดโล่ครับแล้ว Transform Silver ลบโล่แล้วพร้อมกับไปหวันสองตัวครับแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ตรงนี้ Transform Silver สวนคืนกลับมายุงไปหวันเหมือนกันฮะโอ้โหตรงนี้ครับแลกกันแน่นอนฮะแต่ว่าอัศวินจักรกลเขาไปก่อนแล้วแบบนี้ครับโอ้โหอัศวินจักรกลกลายเป็นอยู่ข้างหลังดีกว่าหรือเปล่าครับกลายเป็นอยู่ข้างหลังดีกว่าโอ้โหแล้วปาดไปเหลือเฮ้ย เหลือ เหลืออัศวินตัวเดียวงั้นเหรอโอ้แล้วนี่ฮะเหตุผลที่ต้องปาดเมลสกาดก่อนนะครับ เหตุผลที่ต้องปาดเมลสกาดก่อนเพื่อให้เมลสกาดนั้นชีวิตให้อมตะให้หมดก่อนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะงานเข้าตอน ตอนที่เหลือแค่อัศวินจักรกลกับเมลสกาดเนี่ยมันปาดมันต้องปาดเมลสกาดเรื่อยๆนะฮะ โอ้โหตรงนี้ฮะงานเข้าเลยฮะเฮ้ยแต่ชนะมาได้ไงวะ เออดูกันต่อไปครับตรงนี้เอาละเกลือกันชุบยังยืนได้อยู่แล้วผ่านฟอร์มซิลเวอร์ไป Goketsu ไปหวันครับ แล้วปาดไปติดโล่ครับตรงนี้แล้วเมลสกาดปาดมาตรงนี้อีกทีหนึ่งฮะ แล้วก็เข้าสู่ turn นี้ฮะซอมบี้แมนเดนได้เปิดอยู่ครับ turn ที่หกไปแล้วนะ turn ที่หกไปแล้วนะครับ โอ้แล้ว Transform Silver ไปโอ้เมลสกัดไปหวันเรียบร้อยฮะอย่างนี้นี่ฮะคืนชีพแล้วก็ปาดคืนครับแล้วตอนนี้จะเป็นการคืนชีพปาดกันไปปาดกันมาครับคืนชีพปาดกันไปปาดกันมา <laughs> คืนชีพปาดกันไปปาดกันมาแน่นอนมาดิมาดิจานมาดิจานมาแบบลุกขึ้นมาแล้วฟาดไปอีกทีนึงครับ แล้วก็เราก็ต้องเราต้องปาดใส่อัศวินจักรกลเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีจนกว่าจะไม่มีชีวิตนะเออเนี่ยเขาขึ้นมาบ่อยแต่เราก็ขึ้นมาเหมือนกัน ปาดกันไปปาดกันมาครับตรงนี้ เอาล่ะเขาปาดใส่มาโอ้โหไปหวันครับแล้วเกิดขึ้นมาใหม่แล้วปาดไปอีกทีนึงเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วปาดมาอีกทีนึงตรงนี้โอ้ปาดไปกันไปปาดกันมาโอ้โห ปาดกันไปปาดกันมาแบบไม่หยุดยั้งปาดกันไปปาดกันมาแบบไม่หยุดยั้งโอ้โห ปาดไปเรื่อยๆฮะโอ้โห ปาดกันไปปาดกันมาแบบไม่หยุดยั้งของแท้ โอ้โหใครไม่มีอัศวินนะครับบอกเลยอาวุธเฉพาะเข้านี่น่าจะตึงกว่านี้แต่ว่าตอนที่ลงคลิปไปอาวุธเฉพาะมันเข้าไปแล้วนะเออ โอ้โหนี่นี่เราไม่ได้โฟกัสเรื่อง อันนี้นะอันนี้แค่ไฮไลท์เฉยๆนะ อันนี้แค่ไฮไลท์เฉยๆนะเรียบร้อยครับจบใน turn ที่แปดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูไปดูตาที่ไม่ใช้คอเลยแล้วกันนะครับผมเออ นี่ฮะตานี้ฮะ ราชาทะเลลึก เมลสกัดเอ้ยเมลสกัดมารับแรงกระแทกนี่มาไหนดูสิ แบนคอไปเลย แบนคอไปเลยจบๆเออ มา จังหวะนี้ เอาเกวินมานะครับ โอ้เขาเอากระบองเหล็กมาด้วยครับแล้วมีซอมบี้แมนเลซาบวกด้วย เฮ้ยเอาเรื่อง แบนแบนซอมบี้แมนเลยอ๋อแต่เป็นฟูปุกิกับอัศวินจักรกลนะครับนี่ไม่ต้องใช้คอก็ชนะของจริง ตรงนี้เอาเรื่องฮะ ไปครับ อัศวินจักรกลปากันไปปากันมาแน่นอนเขาไม่แบนอัศวินจักรกลกันด้วยนะ เออ น่าสนใจนะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราโอ้ยติดโล่เลยเหรอ มาถึงติดโล่เลยครับโอ้โหเจอ เจอระเบิดฟูบุกิครับโอ้โหจิโกโยจิมาครับ พายุหิมะถล่มระเบิดเพียมโอ้โหแล้วปาดไปสองโอ้โหจบอย่างไว เดี๋ยวเหลืออัศวินจักรกลปาดกันไปปาดกันมาแน่นอนเมลสกัดเรารับแรงกระแทกนะนี่ฮะผลของการที่เอาเมลสกัด ยู อาร์ ครับนี่ตัวแก้ทางอัศวินจักรกลที่แท้ทรูนะครับผม ผมบอกเลยว่า สบายฮะอย่างนี้สบายจัดฮะไม่ต้องมีคอก็ชนะเอาเมลสกัดมารับแรงกระแทกครับ ตัวแก้ทางอัศวินจักรกลที่แท้ทรูครับนี่ฮะเดี๋ยวผมกดคูณสองเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็วเพราะว่าเดี๋ยวมันปาดมันเนี่ยปาดแต่เมลสกัดครับปาดแต่เมลสกัดครับของเราปาดฟรีนะ ของเราปาดฟรีนะฮะอัศวินจักรกลของเราปาดฟรีนะฮะเพราะเขาลุกขึ้นมาก็ปาดเมลสกัดขอแค่อัศวินจักรกลไม่ยืนไม่ยืนอยู่ตรงเมลสกัดครับ เออเจอตัวแก้ทางครับ นี่ฮะตัวแก้ทางที่แท้ทรูครับ โอ้โหนี่ฮะสบายเลยยืนรับแรงกระแทกครับ ยืนรับแรงกระแทกแบบสบายใจเฉิบฮะตรงนี้โอ้โหปาดไปปาดฟรีครับปาดฟรีสปอร์ตนะอย่างนี้โอ้แล้วหมดแล้วครับแต่ว่าชีวิตอัศวินจักรกลของเราก็เยอะอย่างที่ทุกคนรู้กันคือเนี่ยฝั่งตรงข้ามมีเยอะขนาดไหนเราก็มีเยอะเท่านั้นครับ นี่ฮะ เขามีเยอะขนาดไหนเราก็มีเยอะอย่างนั้นเลยเราก็มีเยอะอย่างนั้นเลยนะครับ <laughs> นี่มันนี่มันอะไรกัน นี่มันนี่มันอะไรกันนี่มันนี่มันอะไรกันโอ้โหเรียบร้อยฮะโอ้โหอย่างมัน มาครับมาดูตาอีกตาหนึ่งครับตรงนี้ก็น่าจะไม่ต่างกันนะครับผม เมื่อกี้ปู่บอมไปแล้วต่อไปอ่ะอันนี้ครับ แบนซอมบี้แมนเลยนะฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อไม่ให้เราเปิดก่อนนะโอ้โหเขาฟุบุกิมาให้แบนเลยนะอย่างนี้ก็แบนฟุบุกิครับรออะไร โอ้โห มาครับมีเฟย่าเปลไฟด้วยเฟย่าเปลไฟก็น่ากลัวนะครับแต่นี้นี่แบนโซนิกเป็นตัว buff ความเร็วนะครับโอ้สองตัวสุดท้ายเลือกมาเป็นฟุบุกิกับอัศวินจักรกลนั่นเองนะครับอ่าไม่มีคอก็ใช้อีกแล้วนะครับผมเพราะว่าเอาเมลสกัดมารับแรงกระแทกตรงนี้ไปดูกันนะครับผม ผมว่า กด หนึ่งจุดห้า ก่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนตอนอัศวินปาดกันก็นั่นแหละคูณสองเหมือนเดิมแล้วระเบิดเพี้ยยุงหายไปแล้วนะ ลูกน้องยุงหายไปแล้วนี่ฮะเกรวินครับ เกรวินแล้วปาดไปเลยครับทานฟอร์มซิลเวอร์ติดโล่เลยฮะแล้วคิงเสียงความหวังไงเสียงความหวังไงโดนปาดไปอีกทีนึง ลูกเตะวายุทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงมาตรงนี้เฮ้ยเราไม่เอาฟูบุกิเปิดก่อนด้วยนะ ฟูบุกิไม่ให้ไล่ ulti ด้วยนะเราให้ทานฟอร์มซิลเวอร์กับลูกเตะลูกเตะทอร์นาโดนะ เออของเกวินเปิดไปก่อนด้วยนะเฮ้ยไม่ธรรมดานะครับตรงนี้ไม่ธรรมดา ไปครับเกรวินอีกทีหนึ่งครับโอ้โห stun แบบเป็นว่าเล่นอะ stun เป็นว่าเล่นอะตรงนี้แล้วปาดมาตรงนี้ราชาทะเลลึกไปหวันไม่เป็นไรฮะเรายังมีเมลสกาดอยู่ครับแล้วระเบิดเพี้ยกันมา ปึ๊บมาตรงนี้ เอาละยังไงดีครับยุงดาวจรวดปวดข้อแต่ว่าราชาทะเลลึกไม่อยู่แล้วไม่สามารถปาดใส่อัศวินจักรกลได้นะ เออมีคอแล้วยังไงครับไม่มีคอก็ชนะครับจังหวะนี้เอาแล้วนี่ของเราไปก่อนด้วยนะของเราไปก่อนด้วยนะ อัศวินจักรกลเราไปก่อนนะเพราะไม่มีคอนะครับมาดูกันยังไงต่อครับตรงนี้ stun กันไปครับแล้วก็ปาด Transform Silver ก็ไปสองตัวเลยฮะ เสียงความหวังครับเฮ้ยแต่ real time เขาเอาอัศวินจักรกลไปข้างหลังกันหมดเลยวะ เฮ้ยแล้วเกวินไป stun โอ้ไม่ stun ไม่ stun โอ้ตกใจโอ้แล้วไปไล่เตะอย่างนั้นเรียบร้อยหรือเปล่าฮะตรงนี้ นี่ฮะเหลือแค่สองตัวครับ Transform Silver ไม่แน่นอนครับเบลสกัดรับแรงกันให้เหมือนเดิมครับโอ้โหของดีจัดๆแล้วอัศวินจักรกลนะมันมันลบโล่อะไรต่างๆนานาได้ด้วยมันก็เลยแบบ เออมันก็เลยเป็นตัวที่แบบแบกจัดๆใน real time แล้วจบไวด้วยนะ อ่ะเหลือเหลือแค่เหลือแค่นี้แหละกดคูณสองเลยนะครับ เอ้ยเอาเรื่องว่ะ ตรงนี้ครับเรื่อยๆฮะโอเควินยังยืนรอดจนถึงตอนนี้ได้ฮะติด stun นะโอ้โหไม่น่าเชื่อ โอ้ทีมงานสุดยอดไปเลย โอ้โหผมจะเล่นได้อย่างนี้ไหมเนี่ย <laughs> ผมจะเล่นได้แบบนี้ไหมเนี่ยเออไปไปไปตรงนี้ แล้วก็มาครับลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริง Transform Silver เรียบร้อยกลับมาอีกทีนึงเมลสกัดรับเลยแต่เมลสกัดไปหวันแล้วแต่ว่าชีวิตชีวิตของเรายังมีเยอะอยู่และยังมีเกรวินอยู่ด้วยนะครับยังมีเกรวินอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเราได้เราได้คืนชีพฟรีนะครับ คืนชีพฟรีแน่นอนครับเนี่ยถ้าเกิดเขาปาดอัศวินจักรกลปาดกันไปปาดกันมาอย่างเงี้ยถ้าเกวินโดนปาดตายไปอัศวินจักรกลฟื้นคืนชีพได้นะครับ นี่ฮะแต่แต่ยังครับยังก่อนครับยังไม่ตายครับ stun กันไปแล้วปาดไปครับเกิดขึ้นมาใหม่ปาดอัศวินจักรกลไม่เป็นไรครับเกิดขึ้นมาใหม่ปาดไปครับปาดเกวินเออเรียบร้อยอ้าวแต่เกวินไปหวานแล้วเออเรายังมีอยู่ตรงนี้เรียบร้อยฮะโอ้โหโคตรเหนื่อยนี่ขนาดกดคูณนะเนี่ย <laughs> ปาดกันไปกันมานะครับโอเคเดี๋ยวเอาไฮไลท์ real time ตอนมีอาวุธเฉพาะเข้ามาให้ดูแล้วกันต่อจากนั้นเลยนะครับผมสำหรับวันนี้กดไลค์กด subscribe กันเยอะๆเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ